ผ่าตัดไส้เลื่อนแบบส่องกล้อง แผลเล็ก เจ็บน้อย ฟื้นตัวไว โรคไส้เลื่อนคืออะไร อันตรายไหม ไส้เลื่อนเกิดจากอะไร โรคไส้เลื่อน เฮอร์เนีย คือการเคลื่อนตัวของอวัยวะภายในออกจากตำแหน่งเดิม ผ่านรู ดันผ่านกล้ามเนื้อหรือผังผืดที่หย่อนยานสูญเสียความแข็งแรง ไปยังตำแหน่งอื่นๆ และมักมีลักษณะเป็นก้อนตุงออกมา ส่วนที่เคลื่อนตัวจะยังคงถูกห่อหุ้มด้วยเยื่อหุ้มเดิม ไส้เลื่อนพบบ่อยที่สุดบริเวณขาหนีบ โรคนี้แบ่งออกเป็นหลายชนิดตามตำแหน่งที่อวัยวะเคลื่อนไป ไอโอ๊ต คุณมึมอย่าเพิ่งร้อนตัว กูรู้ว่ามึงผ่าแล้ว มึงใส่ตาข่ายแล้ว เรียบร้อยแล้วมึงอย่าร้อนตัว เคลื่อนและไปตามสาเหตุ การรักษาโรคไส้เลื่อนส่วนใหญ่จำเป็นต้องใช้วิธีการผ่าตัด และพบได้ทั้งเพศหญิงและเพศชายทุกช่วงวัย โรคไส้เลื่อน อาจเป็นอันตรายได้ตามความรุนแรง โดยภาวะที่รุนแรงที่สุดคือ Strangulated Hernia ที่อวัยวะที่เคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งที่อยู่เดิมได้ถูกบีบอัดหรือขมวด ทำให้ร่างกายขาดเลือดไปเลี้ยงอวัยวะ เกิดภาวะลำไส้อุดตัน หากปล่อยทิ้งไว้นาน อาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ นอกจากนี้ การเคลื่อนตัวของไส้เลื่อน ยังสามารถทำให้มีอาการปวดและไม่สบายตัวได้ ดังนั้น ถ้ามีอาการของโรคไส้เลื่อนควรรีบพบแพทย์ เพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างเหมาะสมนะคะ ลุงมะตูม